อีสานบ้านเนตรพรสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ฝากไปถึงน้องเอิญ Channel ค่ะ สาวหมอลำเหมือนคนมีกรรมตามมามีเพื่อนก็คือน้ำตาว่าที่แม่ยาเพิ่นบ่เห็นใจ เป็นศิลปินฝากชีวิตไว้กับไม้ ดิ้นรนลำบากยากไกล นั่งไปนอนไปกับรถหมอลำ แม่ย่าเพิ่นบ่มักเพิ่นว่าเต้นกินลำกินค่ะพี่น้องจ๋า อีสานบ้านเนตรพรสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านค่ะ ฝากไปถึงน้องเอิญ Channel ป้าพรร้องเพลงเต็มให้เต็มเพลงให้ฟังแน่เด้อว่าซั่นว่า ก็ฝากขอโทษห้องข้างๆนี่นำกะเพื่อว่ามันเสียงดังรบกวนเพิ่นเนาะ สาวหมอลำเหมือนคนมีกรรม ตามมามีเพื่อนก็คือน้ำตาว่าที่แม่ยาเพิ่นบ่เห็นใจ เป็นศิลปิน ฝากชีวิตไว้กับไม้ ดิ้นรนลำบากยากไร้ นั่งไปนอนไปกับรถหมอ ลำ แม่ย่าเพิ่นบ่เห็นนำเพิ่นว่าเป็นหมอลำเต้นกินลำกินเพิ่นบ่มักว่าซั่น แม่ย่าเต้นกินลำกินเป็นหมอลำมันม่วนตอนมันได้ฟ้อนมามาลูกสะใภ้สิพาไปฟ้อนจ้าแม่ย่า แม่อ้ายรับบ่ได้ ลูกสะใภ้เต้นกินลำกิน ศักดิ์ศรีต้อยต่ำจำดิน เพิ่นตัดสินบ่มีค่าพอ แห่งคิดแห่งเหงาแห่งหูข้างเอาหัวใจเด้นอ สายปานหักขาดคอลอมีแต่ความท้อกับชีวิตหลายวัน มือได้โชคเข้าข้างซักผ้าจ้างรายได้ยังมี ได้ยืนอยู่บนเวทีลำใส่ดนตรีส่งเสียงขับขาน บางวันกำกืนเห็นคณะอื่นเพิ่นขี่รถผ่าน ความรู้สึกเยือกเย็นสถานน้ำตาไหลผ่านทาดโศกหัวใจ ฮักก็ขาดสะบันหน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอย ใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวที ปัญหาโจมตีพออยากจอนสิ้นแลน มื้อใดหัวใจอุกอังแคนจำก่อนบ่แม่นก็ต้องขออภัย จำก่อนบ่แม่นจำเนื้อบ่แม่นก็ขออภัยเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า ฝากขอโทษห้องข้างๆนำนะคะ ขอไปขอขอจบไปแค่นี้ซะก่อน ฝากพี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ